สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ยายตุ้ม ชาแนลนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาร่วมนะคะ พิธีมอบทุนการศึกษา ของพระครูโอภาสปัญญาธรนะคะ ซึ่งพระครูโอภาสปัญญาธรนะคะ เป็นรองเจ้าคณะตำบลและเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางวิทยาแห่งนี้นะคะ ซึ่งพระครูทำพิธีมอบทุนการศึกษาทุกปีนะคะ ซึ่งปีนี้พระครูโอภาสปัญญาธรก็มอบทุนการศึกษาอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดู ภาพกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้เรารอท่านนายอำเภอ มาเป็นประธานในพิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะ ในการ มอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอสมประจำตำบลของเรานะคะ มาประจำการนะคะ แล้วก็มี ประชาชนแล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนนักศึกษานะคะ มาร่วมนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆวัดนะคะ จะสังเกตเห็นว่าวัดแห่งนี้นะคะ ไม่ไม่ได้เป็นวัดที่ใหญ่โต มากมายนะคะ เพราะว่าพระครูท่าน ไม่ ไม่ก่อสร้างอะไรมากมายนะคะ ซึ่งพระครูท่านจะ งบประมาณที่ แรงจิตศรัทธาของประชาชนที่
พอถึงเวลาปุ๊บก็จะประกาศ
ที่พระครูท่านได้มานี้
จากนั้นท่าน
พระครูจะมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กซะส่วนมากนะคะ
กล่าว กล่าวเปิด นะครับขั้นตอนแรกก็จะ
ส่วนวัดก็
มี
บูรณะตามสมควรนะคะ อันนี้เป็นผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมค่ะ อยากเห็นตัวเองเข้าไปกดดูในช่องยายตุ้มชาแนลนะคะ
ขั้นตอนก็หลังจากถึงเวลาประธานเดินทางมาถึง
วันนี้ถ่ายทำ YouTube ด้วยนะคะ ลง YouTube ลง
ท่านประธานก็จะพักนิดนึง
ลงช่องนะคะยายตุ้มชาแนลเด้อ อยากดูตัวเองเข้าไปดูนะคะ
แล้วก็ ก็จะ นำเรียนเชิญท่าน
จะเห็นทุกหน้าทุกตาเลย กดติดตามหรือยังเนาะผู้ช่วยต่างของเรา <laughs> เพิ่นไปพัฒนาบ้านหมอตุ้มแปดเลยนะคะ
ได้ ยืนที่สแตน เชิญกล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ในการ
<laughs> ขอบคุณท่านผู้ช่วยและทีมงานมากๆเลยนะคะ
รับทุนพิธีมอบทุนการศึกษา ของท่านพระครูสดาประดาน
ชุดนี้จะเป็นนักศึกษาที่รอรับทุนนะคะ
นะครับ
เราจะนั่งห่างๆกันนะคะ
เป็นผู้ กล่าวรายงาน
ตามมาตรการของ
หลังจากนั้นท่านนายอำเภอก็
กระทรวงสาธารณสุขนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะ
จะกล่าวเปิด
รับ
การ
นะคะ จะ
มอบทุนและก็จะทำพิธี
ปัจจัยที่ ประชาชนจะช่วยกันร่วมบริจาคนะคะ
มอบทุน สี่ทุนแรกนะครับ ก็จะเป็นนักศึกษา
ภาพบรรยากาศค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงรอนายอำเภอมาเปิดงานนะคะ
ระดับปริญญาตรี นะครับสี่ทุนแรก
อันนี้ท่านอดีตผอ.
หลังจากนั้น คนที่สองก็จะเป็นท่านนายอำเภอ
วิทยากิติ ศรีวรพันธ์นะคะเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
อำเภอบ้านม่วงนะครับ ท่าน นายอำเภอสุโขกาญจนกุล จะ ให้นักศึกษา ปวสนะครับสี่คนขึ้นมารับนะครับ อันนี้ขั้นตอนแรกหลังจากนั้นก็จะเป็นระดับประถมศึกษาเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ
นะครับแล้วก็ นักเรียนม.ปลายและก็สุดท้ายที่เหลือปวช ปวส และก็ปตรีนะครับก็จะขึ้นมารับ นะครับการรับก็ได้สอนกันแล้วว่าการทำความเคารพที่ทำให้แขกมาร่วมงาน
อันนี้เป็น เป็น ท่านผู้มีเกียรติที่จะมามอบทุนในวันนี้นะคะ
ประทับใจ
ก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นโต๊ะประธานนะคะ
เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ
เป็นโต๊ะทนายอำเภอค่ะ
แต่ไม่ต้องทำนะครับต้องทำให้สามารถไปสร้างคนนะครับสร้างลูกศิษย์ที่ได้รับทุนตรงนี้ไป ที่จบการศึกษาออกมาปฏิบัติหน้าที่ราชการ นะครับ ทำหน้าที่ส่วนตัว
ผู้หญิงคนที่สวยๆคนนี้ก็เป็นเป็นคุณครูนะคะ
ก็มากมายหลายหน้า ตั้งแต่ก่อนที่ครูเคยบรรจุนะครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เคยได้รับทุนทุกๆปีทุกๆปีมาเช่นกัน
ครูจะเห็นว่าในตำบลโพธิไพศาลเนี่ย น้อยนักที่เรียนต่อนะ น้อยนักที่เรียนต่อ นะครับคือโอกาสทางการศึกษานี่มีน้อยมาก น้อยมาก ดังนั้นเมื่อท่านพระครูภาคปัญญาภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดกลางวิทยาและรองเจ้าคณะ ตำบลโพธิไพศาลได้ก่อตั้งกับ ศิษยานุศิษย์นะครับเพื่อก่อตั้งทุน ให้โอกาสสำหรับนักเรียนที่ด้อยโอกาสที่จบชั้นประถม ศึกษาปีที่หกไปแล้ว ได้มีโอกาสรับทุนการศึกษา อย่างที่คุณครูบอกว่าทุนการศึกษาไม่มากนะครับไม่มากนะ มันมากด้วยจิตใจทุกคนที่จะต้องการที่พร้อมคุณนายนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้นายอำเภอ
ทีนี้ก็มาเป็นประธาน
ท่านประธานในพิธีก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
ในการมอบทุนการศึกษาสำหรับ นักเรียนและนักศึกษานะครับ
ขออนุญาตนะคะ พอดีทำ YouTube ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ท่านนายอำเภอก็กับคุณนายก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ท่านประธานในพิธีค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะถึงพิธีนะครับ
ค่ะ ประธานในพิธีก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเป็นพิธีมอบทุนการศึกษา ครั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ งานของจะเป็นฝ่ายปกครองจะเป็นสถานีตำรวจ หนักมากนะครับ ทั้งเรื่องของโควิดหนักมากนะครับโดยเฉพาะท่านในอำเภอ ท่านผู้กำกับตลอดจน คุณหมอนะครับ วุ่นวายหลายอย่างนะครับ
คุณหมอก็ไม่ได้พักเลยปีนี้ ไม่ได้ลาไม่ได้ไปไหนเลยคุณหมอปีนี้ <laughs> ไม่มีวันหยุดไม่มีวันลาเลย
ไม่มีวันหยุดครับสำหรับคุณหมอนะครับ
ไม่มีวันหยุดวันลา
ไม่มีวันหยุดไม่มีวันลาไม่มีเวลาไปหากันเลย นะครับ
<laughs>
ท่านนายอำเภอกุสุมาลย์พันจ่าอากาศเอกพูนสุขพระแพงพันธ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายบูชาครับ พวกเราก็พนมมือนะครับ คณะกรรมการจัดกิจกรรมตรงนี้ กล่าวรายงานเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานในพิธี พันจ่าอากาศเอกพูนสุข พระแพงพันธ์ที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการกองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยา ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาในวันนี้ การศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาคน เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง และสังคม เพราะการศึกษาทำให้คนมีความรู้ ความสามารถ มีคุณภาพ จึงต้องส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องและมีความเสมอภาค พระครูโอภาสปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดกลางวิทยา ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ได้เห็นความสำคัญของการศึกษา และปัญหาการเรียนต่อของเด็กในท้องถิ่น ต้องการช่วยเหลือให้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนในระดับที่สูงขึ้น จึงได้จัดตั้งกองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยาขึ้น เนื่องจากได้สนับสนุนให้สามเณรที่บรรพชาภาคฤดูร้อนที่ไม่ได้ลาสิกขาบวชไปเรียนตามสำนักเรียนต่างๆ แล้วเกิดปัญหาด้านปัจจัยสนับสนุนของสามเณร กองทุนได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากส่วนราชการ เอกชน พ่อค้า ประชาชน และคณะสงฆ์ โดยจัดผ้าป่าและบริจาคเงินสมทบกองทุนตลอดมา วัตถุประสงค์ของกองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยา หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในสภาพทางสังคมได้เปลี่ยนแปลงไป สามเณรได้บวชเรียนน้อยลง กองทุนจึงได้ขยายการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาที่เรียนในระบบการศึกษาภาคปกติ สอง เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มองเห็นความสำคัญของการศึกษา และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนบุตรหลานให้ได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น กองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยาได้มอบทุนการศึกษาอย่างเป็นทางการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทุน เป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท การมอบทุนการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ทุน ได้แก่ ทุนการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบเก้า ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท จำนวน สองหมื่นเก้าพัน บาท ทุนการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบห้า ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ทุนการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน สาม ทุน ทุนละ สองพัน บาท จำนวน หกพัน บาท ทุนการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน สิบสอง ทุน ทุนละ สองพันห้าร้อย บาท จำนวน สามหมื่น บาท ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี จำนวน ยี่สิบสาม ทุน ทุนละ สามพัน บาท จำนวน หกหมื่นเก้าพัน บาท ทุนการศึกษาสามเณร จำนวน สิบสอง ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และมอบทุนสมทบทุนสร้างตึกทันตกรรม โรงพยาบาลกุสุมาลย์ จำนวน ห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินที่จะมอบในวันนี้ จำนวน สองแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้โอวาทให้ข้อคิด แก่ผู้รับทุนการศึกษา ตลอดจนผู้มาร่วมพิธีมอบทุนการศึกษาในลำดับต่อไป
กราบนมัสการ ท่านพระครูโอภาสอลงกรณ์พร้อม ผู้ และ ผู้มีเกียรติที่เคารพท่าน มีความยินดีและรู้สึกอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา กองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยา ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ การศึกษาถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาประเทศชาติ โดยเฉพาะการพัฒนาคน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้การศึกษาอบรมเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ความสามารถอย่างมีคุณภาพ พร้อมที่พัฒนาตนเอง พัฒนาสังคม และประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าในอนาคต การที่ให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาอบรมอย่างเสมอภาค และทั่วถึงกันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ง่าย จะต้องช่วยกันทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนท้องถิ่น หลังจบการศึกษาภาคบังคับแล้วเข้าต่อศึกษาระดับสูงต่อขึ้นไป ถึงแม้รัฐบาลส่วนราชการต่างๆ ตลอดจนภาคเอกชนประชาชน จะได้ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนทั้งด้านอุปกรณ์การเรียนการสอน ตลอดจนในรูปการทุนการศึกษาจะออก แต่ก็ไม่เพียงพอ การที่ท่านพระครูภาคปัญญาธร เจ้าวาดวัดกลางวิทยา ตำบลโพธิสาร อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ได้ก่อตั้งทุนกองทุนการศึกษานี้ขึ้น และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษาตลอดจนพระภิกษุสามเณรมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมา เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง ที่ได้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตลอดจนพระภิกษุสามเณร ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมทางหนึ่ง สมควรแล้วที่ท่านได้รับการยกย่องชมเชย ดังนั้น
อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองนะ
จึงขอให้ผู้ได้รับทุนศึกษาในครั้งนี้ ตั้งใจและพยายามศึกษาเล่าเรียน ให้เต็มความสามารถสมดังเจตนารมณ์ที่ท่านพระครูภาสปัญญาธรและคณะกรรมการกองทุนได้ตั้งปณิธานไว้ สุดท้าย ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาและผู้มาร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาในวันนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สำหรับผู้ที่รับทุนการศึกษาก็ขอให้สำเร็จการศึกษาทุกท่านตามที่ตั้งใจไว้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขออนุญาตเปิดพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนการศึกษาวัดกลางวิทยา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ